โอเค
ว
เฮ้ยอยู่เหมือนการ์ตูนเลย
สวัสดีครับนะ พี่หมูแคะนะ ยกก่อนไหม ชื่อปุกปุยปุกปุยเลย
อืม
ยกกระบอก
ได้สวยว่ะ
อ่า
นี่ครับเรามาดูหมูแคะกันครับ น้องๆน่ารักจังเลย หมูแคระทั้งสิบเอ็ดตัว ฮี่ไอ้นี่อ้วนสุด ฉี่ด้วย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้าวันนี้ วันนี้พระวรสารท่านบุญลูกานะครับ พระเยซูเจ้าใช้เรือของเปโตร และบรรดาศิษย์ของพระองค์เพื่อประกาศเทศสอนในชีวิตของเราเราคาดหวังว่าหลายคนคาดหวังว่าเรานั้นจะเป็นสามารถแพร่ธรรมได้อย่างไร จริงๆแล้วเป็นเรื่องธรรมดา พระเยซูเจ้าใช้เรือซึ่งเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว หลังจากนั้นพระองค์ก็ลงเรือและสั่งพวกเขาให้ออกไปจับปลา เมื่อหลายปีที่แล้วพระศาสนจักรคาทอลิกเราพูดถึงการลงเรือและเรือในที่ลึกเพื่อจับปลา ให้เราหาหนทางวิธีใหม่ๆในการประกาศข่าวดี เพื่อจะเป็นประจักษ์พยานถึงองค์พระเยซูเจ้า เสร็จแล้วประการที่สามก็คือการทำงานร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เมื่อพระเยซูเจ้าสั่งเขาก็ทำเราเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูฟังเสียงของพระองค์และปฏิบัติตาม เราก็จะสามารถเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ